สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผม เช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้จะมานะครับวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลไปในคลิปนะครับ <coughs> ขออภัยครับ คู่นี้นะครับเบลเยียมนะครับ พบกับ เอสโตเนียนะครับ ในเวลา 02:45 น.ครับถ่ายทอดสดนะครับ นะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับจะเป็นของเบลเยียมนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ดีตามทรงของชื่อนะครับ และศักยภาพทีมอยู่แล้วนะครับ เพราะ ลงเล่นมาแล้วถึง 6 นัดเป็นการชนะ 5 นะครับ เสมออีก 1 เกมนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับเอสโตเนียนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นอยู่ตามทรงนะครับ ของชื่อชั้นและศักยภาพทีมนะครับ พอลงเล่นมาแล้วนะครับ ถึง 6 นัดด้วยกันนะครับ เป็นการชนะ 1 นัดนะครับ เสมออีก 1 นัดนะครับ และก็แพ้ไปอีก 4 นัดนะครับ และเกมนี้นะครับ เอสโตเนียนะครับ จึงต้อง เอสโตเนียเองนะครับจะต้องบุกมาเจอกับ ทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่ต้องบอกว่าดูเป็นงานที่หนักเลยทีเดียวด้วยนะครับ นะครับ ครับ เพราะนะครับเกมนี้นะครับต้องบุกมาเจอกับทีมจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ อย่างนะครับเบลเยียมนะครับ และแม้ว่านะครับ เบลเยียมนะครับ ได้โอกาสที่พวกเขาจะการันตีในการเป็นทีมแชมป์กลุ่มนั้นนะครับ จะดูมีสูงกว่านะครับ และก็ตามทีนะครับ ถ้า ยังดูห่างชั้นกับพวกเขาอยู่เยอะนะครับ ขณะทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับ เบลเยียมนะครับ จะกลับมาย้ำชัยชนะ ในบ้านนะครับ และน่าจะลุ้นให้นะครับ ยิงทะลุแรงต้านได้นั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงมากกว่านะครับ เกมนี้นะครับเห็นควรเลือกเชียร์นะครับ เบลเยียมนะครับ เหมาะสมกว่าแน่นอนนะครับ ฝากเลือกเชียร์ด้วยนะครับ ปีศาจแดงดำนะครับ ฝากเลือกเชียร์ด้วยนะครับ ปีศาจแดงดำนะครับ เบลเยียมนะครับ แม้ว่าแรงจูงใจนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงกับสูงมากนักในเกมนี้นะครับ เพราะโอกาสที่จะเป็นทีมนะครับ แชมป์กลุ่มนั้นนะครับ ถือว่ามีสูงมากกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าวัดกันดูจากเกรดบอลของ2ทีมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเบลเยียมนะครับ เองพวกเขาจะก็ยังดูนะครับเหนือชั้นกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือนนะครับ และเกรดบอลนะครับ ดูเป็นรองนะครับ เยอะมากนะครับ เกมนี้นะครับ เชื่อว่าเบลเยียมนะครับ น่าจะมาย้ำชัยชนะในบ้านนะครับ และน่าจะลุ้นให้ยิงทะลุแรงต้านได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ปีศาจแดงดำนะครับ เบลเยียมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ชนะแน่นอนครับเฮียฟันเซียนฟันธงเลยครับ นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ